สำนักงานจัดการทรัพย์สินเป็นหน่วยงานในกำกับของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำหน้าที่บริหารทรัพย์สินที่ได้รับจากการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 อันประกอบด้วยอาคารหอพักจำนวน 25 อาคาร อาคาร International Zone และอาคารยิมเนเซียม 1 สำนักงานจัดการทรัพย์สิน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ดำเนินการภายใต้ผู้บริหารที่ทรงคุณวุฒิจำนวนมาก และมีการบริหารจัดการออกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ การบริหารจัดการหอพัก การบริหารจัดการพื้นที่ธุรกิจ และการบริหารจัดการศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต โดยแต่ละส่วนนั้นล้วนเป็นส่วนสำคัญยิ่งในการขับเคลื่อนการดำเนินงานบริหารจัดการทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เริ่มจากหอพักของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภายใต้การบริหารจัดการโดยสำนักงานจัดการทรัพย์สิน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งแบ่งออกเป็นหอพักนักศึกษา หอพักบุคลากร และหอพักชั่วคราว ที่รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งภายในและภายนอก เพียบพร้อมด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้พักอาศัยตลอดมา หอพักนักศึกษาประกอบด้วย หอพักนักศึกษาโซน B โซน C และโซน E หอพักชายคู่โดม หอพักหญิงเคียงโดม หอพักทียูโดม เป็นหอพักเอกชนที่บริหารงานโดยสำนักงานจัดการทรัพย์สิน รองรับทั้งนักศึกษาและหอพักบุคลากร ตั้งอยู่บริเวณภายนอกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หอพักบุคลากรประกอบด้วยหอพักโซน A โซน B และ D1 หอพักอาคาร 14 ชั้น หอพักอาคาร 50 ยูนิต หอพักโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ และหอพักรัชดาภิเษกเขตตลิ่งชัน ห้องพักชั่วคราวดีลักซ์ธรรมศาสตร์ ตั้งอยู่ภายในรั้วของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ให้บริการท่ามกลางบรรยากาศที่แวดล้อมด้วยสถานศึกษาและธรรมชาติ พร้อมการบริการที่ประทับใจ ไว้สำหรับกลุ่มอบรม สัมมนา หรือบุคลากรทั่วไป ไม่เพียงแค่ความสะอาดทันสมัย และรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเท่านั้น หากแต่ทุกหอพักยังได้มีการตรวจสอบและคัดกรองบุคลากรและนักศึกษาก่อนเข้าพัก และมีการวางระเบียบข้อบังคับในการพักอาศัยร่วมกัน ที่สร้างความเชื่อมั่น และความไว้วางใจให้กับผู้พักอาศัยของหอพักมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตลอดมาและตลอดไป ฝ่ายบริหารพื้นที่ธุรกิจ สำนักงานจัดการทรัพย์สิน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ทำการบริหารจัดการพื้นที่บริเวณอินเตอร์โซนให้เป็นพื้นที่ธุรกิจ โดยมีการจัดสรรบริหารพื้นที่ส่วนหนึ่ง เพื่อจัดทำเป็นตลาดนัดอินเตอร์โซน ที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้ใช้พื้นที่และเวลาว่างในการสร้างรายได้ รวมไปถึงการเปิดโอกาสให้นักศึกษา ตลอดจนบุคลากรทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ได้มีโอกาสเลือกซื้อสินค้าดี มีมาตรฐานในราคาย่อมเยา พร้อมกิจกรรมของคณะต่างๆ ในวันตลาดนัด โดยตลาดนัดแห่งนี้จะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์และพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาที นอกจากนี้อาคารอินเตอร์โซนยังถือเป็นศูนย์นันทนาการใจกลางหมู่บ้านที่เพียบพร้อมไปด้วยศูนย์บริการและร้านค้าต่างๆ หลากหลายประเภท อาทิ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านทำผม นวดแผนไทย ร้านขายหนังสือ ร้านเช่าหนังสือ ศูนย์บริการ TOT ร้านถ่ายรูป ร้านถ่ายเอกสาร ร้านแว่นตา ร้านคอมพิวเตอร์ สระว่ายน้ำ และธนาคารต่างๆ อีกทั้งห้องอบรมสัมมนาที่มีไว้คอยให้บริการทั้งห้อง theater ที่มีขนาดความจุ 320 ที่นั่ง พร้อมระบบควบคุมที่ทันสมัย และห้องอบรมสัมมนาขนาดความจุ 60-120 คน และอาคารยิมเนเซียมอินเตอร์โซน ไว้รองรับการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ จัดกิจกรรมด้านกีฬา ตลอดจนลานกิจกรรมอเนกประสงค์ที่เหมาะสำหรับการจัดกิจกรรมกลางแจ้ง นอกจากการจัดสรรพื้นที่ต่างๆ เพื่อธุรกิจแล้วนั้น ฝ่ายบริหารพื้นที่ธุรกิจ สำนักงานจัดการทรัพย์สินมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยังได้มีการผลิตน้ำดื่มโดม น้ำดื่มมาตรฐานที่ทำการกรองด้วยกรรมวิธี Reverse Osmosis ผ่านแสงอุลตราไวโอเลตที่สร้างความเชื่อมั่นในมาตรฐานและคุณภาพได้เป็นอย่างดี ก่อนส่งถึงมือผู้บริโภค โดยมีขนาด 600 ซีซี 500 ซีซี 350 ซีซี และชนิดแก้ว ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิต ธรรมศาสตร์คอนเวนชั่นพาร์ค หรือ TUC Park คือศูนย์ประชุมแห่งเดียวของเมืองไทยที่รวบรวมความครบครัน ความทันสมัย และความสะดวกสบายของการจัดงานประชุม งานนิทรรศการ งานบริหารจัดการสอบแบบครบวงจรแก่หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตั้งแต่การออกข้อสอบ พิมพ์ข้อสอบ สถานที่จัดสอบ จัดสอบ และการตรวจข้อสอบ โดยทีมบุคลากรมากประสบการณ์ รวมทั้งงานอื่นๆหลากหลายรูปแบบตามแต่จินตนาการของผู้จัดงาน ภายใต้แนวคิด Convention Park บนเนื้อที่กว่า 120 ไร่ ตั้งอยู่ภายในบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ติดถนนพหลโยธิน เส้นทางคมนาคมหลักสู่ภาคเหนือของประเทศ โดยระยะทางเพียง 40 กิโลเมตรเศษจากย่านศูนย์กลางธุรกิจของกรุงเทพ เชื่อมต่อด้วยเครือข่ายการคมนาคมที่สะดวกสบายจำนวนมาก โดยทุกพื้นที่ของศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตนั้นได้มีการสร้างพื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียบพร้อมไว้รองรับความต้องการของผู้ใช้บริการอย่างครบวงจร อาทิภายในฮอลล์ที่ประกอบด้วยส่วนของ The Circle อาคารออดิทอเรียม ซึ่งมีลักษณะที่นั่งแบบอัฒจันทร์ในขนาดพื้นที่ 3,250 ตารางเมตร ซึ่งสามารถรองรับงานได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งงานประชุมขนาดใหญ่ การแข่งขันกีฬา การแสดงคอนเสิร์ต งานแสดงสินค้าและนิทรรศการ ตลอดจนงานประเภทอื่นๆ The Grand อาคารอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ 2 ชั้น ที่ประกอบด้วยห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ชั้นบน ซึ่งมีขนาดพื้นที่ 600 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้อง ห้องประชุมสัมมนาชั้นล่าง ขนาดพื้นที่ 70-250 ตารางเมตร จำนวน 19 ห้อง และพื้นที่โถงกิจกรรมชั้นล่าง ขนาดพื้นที่ 1,200 ตารางเมตร The Deck อาคารอเนกประสงค์และศูนย์สอบขนาดใหญ่ 2 ชั้น ประกอบด้วยส่วน Upper Deck ขนาดพื้นที่ 4,776 ตารางเมตร และส่วน Lower Deck ขนาดพื้นที่ 4,584 ตารางเมตร นอกจากภายในฮอลล์แล้วนั้น ยังมีในส่วนของ TU Park ลานกลางแจ้งเพื่อรองรับการจัดงานทุกประเภท อาทิ งานสังสรรค์และนิทรรศการกลางแจ้ง การแข่งขันกีฬา Walk Rally งานวิวาห์ รวมถึงงานแสดงคอนเสิร์ต และการเปิดตัวสินค้าที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ และสวนสวยบนพื้นที่กว่า 20 ไร่ พร้อมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้บริการและคำแนะนำในการจัดกิจกรรมทุกขั้นตอน เพื่อให้งานของคุณเป็นไปอย่างราบรื่น และสร้างความประทับใจที่ดีให้กับผู้มาใช้บริการ สำนักงานจัดการทรัพย์สินมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีความมุ่งมั่นในการบริหารทรัพย์สินที่ได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยการจัดการที่ทันสมัย ฉับไว มุ่งมั่นนำเสนอการบริการที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับในฐานะองค์กรที่มีความซื่อสัตย์ ยุติธรรม โปร่งใส ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาคมธรรมศาสตร์